โอเคครับผมครับสวัสดีครับ สินค้าจากร้านพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผม วันนี้ก็มีสินค้าเข้ามาโละสต็อกนะครับผมราคาพิเศษนะครับผม เป็นสินค้าที่แกนใหญ่ นะฮะลูกปืนด้วยนะครับผม โอ้โฟกัสยากจัง นะครับผม ลูกปืนตรงนี้ก็สองตลับเลยนะครับผม นะฮะกิ๊กเสียงก็เป็นแบบรุ่นใหม่ๆเลยนะครับผม นะครับผมแกนข้างใน นะครับผม ก็เป็นรอกอาชิโน่นะครับผมตระกูล เค ยู นะครับผมก็จะมีเบอร์ สามพัน และ สี่พัน นะครับ นะครับตัวนี้อาชิโน่ขอบปาดนะครับผม อย่างก็ชิมาโน่เลยนะครับผมนะฮะ ขอบปาดทำให้ตีได้ไกลนะครับผม ผ้าเบรกขนาดใหญ่ นะฮะ แขนเสียบนะครับผมตัวนี้จะเป็นแขนเสียบแต่เป็นแขนอลูมิเนียมแต่งเลยนะครับผม นะครับ ตัวนี้เอามาจำหน่ายในราคาไม่แพงนะมีแค่เบอร์แค่ สามพัน กับ สี่พัน เท่านั้นนะครับผม นะครับ ตัวนี้ราคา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  สามพัน อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับผม ปกติผมจำได้ว่าประมาณห้าร้อยปลายๆนะครับตัวนี้นะครับผม ส่วนเบอร์ สี่พัน สี่พัน เอาไปห้าอ่าสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะอ่าเอาสิบบาท นะครับมีแค่สองเบอร์นะครับผมสินค้ามีจำนวนไม่เยอะนะครับผม นะฮะแกนใหญ่ขนาดนี้ นะครับผม อ่าอีกจุดหนึ่งที่ที่ที่เขาแบบดีนะฮะตัวนี้นะครับผมรุ่นนี้ลื่นที่สุดนะครับผมในบรรดารอกอาชิโน่ทั้งหมด ตัวนี้นะครับมีความลื่นนะครับผมลื่นจริงๆนะครับผมตัวนี้ด้วยลูกปืนเจ็ดบวกหนึ่งก็คือแปดตลับนะครับผม จะลื่นกว่าเขาเลยนะครับเมื่อหมุนนะครับผมเมื่อเมื่อมาลองดูหมุนดูนะครับผมจะมีความลื่นกว่าเขา ส่วนสเปคอื่นๆนะสเปคอื่นๆนะครับก็จะเหมือนเหมือนกัน นะฮะการจุสายอะไรก็จะเท่าๆกับแบบแบบเบอร์ปกติ ทั่วไปนะครับผม นะสินค้ามีไม่มากนะครับผมเบอร์แค่ สามพัน กับ สี่พัน เท่านั้น สี่ร้อยแปดสิบ กับ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ สินค้ามีไม่มากนะครับผม มาจัดโปรโละๆกันไป จะได้เลาะจะได้ใช้กันสินค้าที่มีคุณภาพนะครับผม ใช้กันแบบลืมๆเลยนะครับผมถ้าของอาชิโน่นะครับผมนะฮะผมก็ขายมาเยอะนะครับขายจะแทบจะ ทุกรุ่นของอาชิโน่เลยนะครับผมนะฮะก็ไม่ค่อยมีอะไรเสียมากมายนะครับผม นะครับ ขายมาก็โอเคเลยนะครับผมยอดจำหน่ายน่าจะผมว่าเบอร์หนึ่งเลยนะครับผมตอนนี้ นะครับผม ของที่ร้านนะฮะก็คู่ขี้สูสีกับหมาป่านี่เลยนะครับผม นะครับผม สนใจสินค้าทักได้เลยนะครับผมเฟซพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ตอง หก หนึ่งร้อย นะครับผม เนี่ยมันจะดูใหญ่ดูนะแกนแข็งแรงเบรกเนียนกิฟนะครับผม นะฮะ โอเคครับผมครับสวัสดีครับ